ไอ้ นี่ครับผม เมื่อคืนติดติดดินดินอย่างงี้ครับผม อ่า นี่ครับผม เนี่ย อื้อหือ หนูอะไรครับเนี่ยนอนหงายท้องอยู่นี่ <laughs> นี่ครับผม โอ้ นี่ครับผมมันหมาน จักตัวเนี่ยสี่ตัวนะครับผม ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวไปชมมันต่อนะสามหลังสุดท้ายผมโดนนี่เขาอีกตัวครับผม ก็อรุณสวัสดิ์กันตอนเช้านะผมเดี๋ยวจะพาไปยามหนูกันเลยนะผม นี่เมื่อคืน นอนค้างอ้างแรมกันอยู่ที่นี่นะผม ไปครับเดี๋ยวเข้าไป เดินดูหนูกันในป่านี่นะผม นี่ฮะ มาลุ้นกันนะครับผมคันแรกเลยนี่ ว่าไงเอ่ย นี่ลั่นเลยนะผมคือติดไปแล้วนะผมคันนี้ นี่ดูหลังสองนะผมเอาเรียบร้อยครับผมนี่ อ่าโดนแล้ว โอ้ยตัวที่สวยแล้วผม มาแล้วผมแต้มแรกนะครับเช้านี้ ตัวดีเลยครับผม อ่า ใช้ได้เลยผมเช้านี้ ตัวแรกครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกลับเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวขออนุญาต เก็บเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในนะผมจะโดนหรือเปล่า <laughs> ไม่โดนนะผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม เดี๋ยวติดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เอาหายนะผม โอ้ ลั่นฟาว <laughs> คือลั่นฟาวนะผมโอ้ยหลายหลังแล้วผมเลยลั่นไม่ติดก็เช้านี้นะฮะ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะผม <laughs> บรรยากาศยามเช้านะผม ไหนมีตรงนี้อีกสองหลังนะผม เดี๋ยวไป เช็คดูกันนะผม ตีคว่ำเลยครับผม ติดหรือเปล่า ติดว้ายไม่โดนนะผม <laughs> โอ้โหฟาดขอยาครับผม <laughs> เต็มเต็มครับผม เต็มเต็มเลย <laughs> ตีกิ่งไม้ผมเต็มเต็มเลยครับผม ข้างในไม่ลั่นนะผม <laughs> นี่ในป่าปื้อนี่นะผม นี่อยู่ในป่านี่นะฮะ ก็ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะผม มันค่อนข้างรกนะผมไปก็เดี๋ยวขออนุญาตรีบๆเก็บเลยนะผมเดี๋ยวจะแดดร้อนนะผม ไปครับผมเดี๋ยวมาดูหมายเด็ด เดี๋ยวนะครับผม เด็ดจริงหรือเปล่า โอ้โหยังจะมากัดอีกเนาะ เมื่อคืนไม่ได้ใส่ครับผมตรงเนี้ยเสียดายมากเลยเนี่ย มาใส่ตรงนี้นะผม นี่ออกอาวุธเยอะมากครับผม <laughs> ติดดูไปตัวเดียวเองครับผม <laughs> นี่กลับไม่กระดิกเลยครับผม โอ้โหใส่ สาดทั่วหมดครับผมเนี่ย ตรงนี้นะผม ไม่มีหนูนะผม <laughs> ไปเดี๋ยวญาติเก็บกลับก่อนนะผมเดี๋ยวติดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้ว ก็จุดนี้นะครับ เด็ดมากครับผมผมว่าวางไว้ขี้เหร่ขี้เหร่ผมว่าผมกะไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดตัวจะมีแน่นะผมเช้านี้ ผลปรากฏว่ากลับไม่กระดิกเลยนะผมน่าจะ งูเหลือมมานะผม <laughs> ก็แปลกนะผมถ้างูเหลือมมาในหนูจะไม่ ออกแน่นอนนะผมเขาตื่นนะผม สงสัยมาจังหากินพร้อมกันพอดีผมวันไหนก็ไม่มานะมาวันนี้ <laughs> มาวันเดียวกับเราดีนะครับผม เนี่ยหมายนี่สวยมากแล้วในจุดเนี้ย ผมกะว่ามีกดแมวโชว์ซะหน่อยนะเมื่อเช้านี้เงียบเลยครับผม แต่พี่ก็บอกลอยเลื้อยไปตรงนู้นนะพี่ตรงนู้นนะ <laughs> พี่บอกลอยเลื้อยไปก็ ลอยไปเป็นช่องนะผม เจ้าที่นะผม <laughs> เจ้าที่ใหญ่เล่นสนุกผมไม่ออกแล้วเนี่ยหมายนี้บอกเลยเนี่ยขี้เลขี้เลเนี่ยวาง หลับหูหลับตาดักยังไงก็ติดครับผมในตรงเนี้ย โหผมมาสาสาดกระสุนไว้เต็มแผงแล้วเนี่ยกลับไม่ขยับเลยครับผม แปลกมากครับผม <laughs> แปลกตรงที่มีงูมาพอดีนะผม ไปเดี๋ยวไปดูกันอีกจุดนึงครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูหมายนี้นะผม หมายเมื่อกี้ฟาวนะผมเจอพี่ใหญ่เขา <laughs> มากินพร้อมกันพอดีนะผม <laughs> ก็มาดูจุดที่สองกันนะผม <laughs> จะเป็นยังไงนะผมโอ้หมายเมื่อกี้นี่เสียดายมากครับผม กะว่าเด็ดเลยนะผม พอดีมัน งูเหลือมก็ออกมานะผม ก็เลย เงียบกริบเลยครับผม กลับไม่ขยับเลยผมยี่สิบกว่าคันเมื่อกี้นี่ดักไว้ <laughs> ไปก็เดี๋ยวไปลุ้นดูด้วยกันวางเหมือนเดิมครับผมง่ายๆอย่างนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวถ้าติดเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับนี่พี่เขา นู่นนะครับ หมายพี่เขานะครับเนี่ย <laughs> ผ่านนั้นก็เดินป่าลาไปนะผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยาววันวันนะผม ยาววันวันว่าไง โอ้โหเรียบร้อยครับผม <laughs> เอากันแล้ว ไอ้ นี่ครับผม เมื่อคืนติดติดดินดินอย่างนี้ นี่ครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับผม ติดที่แล้ว จะพาดูตัวอะไรครับผม ตัวอะไรครับเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ยนอนหงายท้องอยู่นี่ <laughs> นี่ครับผม เฮ้ยยาวเฉยเลยตัว ได้การนะเนี่ย โอ้ นี่ครับผมมันหมาน จากตัวเนี่ยสี่ตัวนะครับผม ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวไปชมมันต่อนะ นี่เดี๋ยวจะพาลงไปถ่ายให้ดูครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูผมยังเก็บไปหมดเลยนะครับผม <laughs> พอได้เยอะเช้านี้ เดี๋ยวต้องรีบเก็บแล้วผม สามหลังสุดท้ายผมโดนนี่เขาอีกตัวครับผม สวยๆไปครับตัวนี้ นี่ครับผม ก็ได้ตัวอยู่นะผมเช้านี้ <laughs> ยังพอได้อยู่นะดีนะผม เช้านี้นะฮะ ไปครับยังเหลืออีกสามหลังครับสามหลังสุดท้ายแล้วผม ถ้าไม่บ้าจริงนี่เดินมาไม่ได้นะผมป่าอย่างงี้ <laughs> เนี่ยตัวบัวผม เอ้า โอ้ย ไม่ลั่นนะผมคันนี้ ไปเดี๋ยวเข้าไปดู ข้างในกันครั้งสุดท้ายนะผม บึบ โอ้ไม่ลั่นนะผม ก็สามหลังสุดท้ายก็พอมีตัวอยู่นะผมโอ้ ไปก็เดี๋ยวไปเช็คยอดกันนะผมกับพานายคนเดินป่านะครับ โอ้ยค่ำคืนนี้สู้กันมานะผมสองคนกับพี่เขา <laughs> ได้หมายนี้ยังได้ตัวอยู่นะผม จุดนี้ครับดักเป็นจุดๆไปนะผม นี่ยังพอได้ชมนะผมตัวสวยๆเลยกำลังกรุบๆเลยครับเนี่ย นี่ฮะ นี่นะผมก็ ผลงาน เมื่อคืนนะผมกลับมาในคนเดินป่านะ โอ้โหสวยๆนะผมที่มากับพี่เขาสองคนนะผมโอ้โหอย่างนี้นะผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับผมไปแล้วผมสวัสดีครับ